Hoje já lançaram a do Creu, também a do Titanic. Agora eu tô lançando a sanfona mix.
แต่วันก่อนมีสมาชิกแก๊งน่าจะเป็นสมาชิกแก๊งทไวไลท์คุณนะ โดนใบแดงไปคนหนึ่ง
เรื่อง
เรื่อง ชื่อที่ประกาศก็คือเป็นเรื่องของการใช้ช่องโหว่หรือบั๊กเพื่อผลประโยชน์เป็นโทษร้ายแรง
โห
ใช่
ชื่อ
หนึ่งคน ชื่อว่าควีนเมอร์ค่ะคุณนะ
ผู้หญิงเหรอ
ไม่มั่นใจเหมือนกันแต่ว่าอยู่แก๊งทไวไลท์
ทำไมเราถึงต้องเสียบุคลากรผู้หญิงออกไปจากประเทศเยอะแยะขนาดนี้ นี่ไงเปิดสล็อตหญิงล้วนแบบอันนี้สัก200 คน
โอ้โห200เหรอคุณนะ
อันนี้ไม่ได้ต้องการส่วนตัวนะ
อ๋อไม่เรื่องการส่วนตัว แต่อันนี้ยังไม่ได้เห็นว่าเขาติดต่อแจ้งเข้ามาว่าแบบ จะขอเปลี่ยนคนหรืออะไรนะคุณนะ เขายังไม่ได้แข่งชิงบ้านด้วยคุณ ถ้าเกิดเขาติดต่อมานี่ให้หรือเปล่าคุณเดี๋ยวเจอ
ให้อยู่
ไข่เน่าเดี๋ยวนะจะจอดไว้ให้ตรงที่โรงพยาบาลหนูมาเก็บรถด้วยนะ
โอ้โหเจ๋งเลยวะเนี่ย
น้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับเฮ้ยวันนี้เป็นไงบ้างพร้อมไหม
พร้อมครับน้า
สวัสดีครับนะ
สวัสดีครับวันนี้เรามาเตรียมตัวตั้งแต่ตอนนี้เลยเหรอ
ใช่ครับใช่
ใช่ครับ
เราเจอใครนะ
ตอนนี้เจอไกอาครับ
โอ้ตึงๆมือเลย
ใช่ใช่
เองไหวแล้วไอ้แรมอ่ะ
ไอ้แรม
ไอ้แรมไม่อยู่ครับ แรมไม่อยู่ครับ
ตมไหมครับ
พี่เรียกว่าอะไรนะ
เฮ้ยเมื่อกี้จูเรียกว่าอะไรนะจู
ทำไมอ่ะ มันไม่อยู่ไง
ทำไมวะเกิดอะไรขึ้นทำไมมีเรื่องอะไร น่าสนุก
ไม่มีอะไรครับไม่มีอะไรครับไม่มีอะไรครับไม่มีครับ
ทำตัวน่าสงสัยนะ
ทำตัวน่าสงสัย
ไม่มีครับไม่มี
เฮ้ย มีอะไรสนุกสนุกแชร์กันบ้างดี
ไม่มีครับเห็น <laughs> นานแล้วผมเรียกตามติดปากครับ
แรมซี่อ่ะแรมซี่บีเน็ตอ่ะ แต่ขอให้พวกเองโชคดีวันนี้มันแน่เคยใช้สโมกยัง
ยังไม่เคยใช้อะไรสักอย่างเลยครับ
สักอย่างเลยอ่ะ
โห มันถึงเวลาเอ้ยเองมีกี่สล็อตตอนนี้
40ครับแต่ว่าน่าจะได้ลง38น้องมาช้า2คนครับ
อ่า
ใช่
อ๋อไอปกติเองไม่ค่อยเล่นใช่ไหมแต่ตอนนี้ผลักดันแก๊งแล้วใช่ไหม
ใช่ครับใช่
ใช่ใช่ใช่
สนุกไหมอันนี้ถามจริง
อะไรนะ
เรา ตั้งแต่เรามาเล่นเนี่ยสนุกไหมสนุกไหมอันนี้อยาก
สนุกครับเพราะว่าตอนนี้ผมก็ไล่แบบว่าเล่น black market เล่นงานดามหมดเลยตอนนี้
เริ่มมันแล้วใช่ไหม
ใช่เดี๋ยวรออีปอร์ตอะไรเสร็จอ่ะเดี๋ยวเล่นแก๊งเต็มตัวแล้วครับ
อ๋อลอยแรม
ใช่ครับ
ใช่ครับรอยแรมเว้ยรอตีแรม
เฮ้ยดีนิก
โอเคสู้ๆนะ โชคดีครับมีอะไรติดต่อมาได้นะครับ
ได้ครับ